สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางนะคะ จับ 3 ตัวเนาะ3ตัวบนชุดเต็มนะคะ ชุดใหญ่เลยนะคะ สูตร 666 นะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนชุดนี้ชุดใหญ่ชุดเต็มจะหลายตัวเลยนะคะ สูตรนี้นะคะจะ 200 กว่าหางนะคะ ดูเป็นแนวทางบางท่านก็ชอบดูเนาะแอดก็ดูเอาเลือกเอาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าชุดเน้นเราก็มีให้แล้วนะคะ อันนี้แอดจะจับปักหลักนะคะ ปักหลักจับไว้ดูค่ะ จับไว้ดูตัวเองนี่แหละค่ะทุกคนว่ามันจะเข้าไหมนะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลักร้อยเราหลุดนะคะ ในชุด4ตัวนี้สูตรเขาก็แตกของเขาไปละค่ะ แต่ว่าเราจับไม่ได้นะคะ ใครจับได้แอดดีใจด้วยนะคะ ใครจับได้ดีใจด้วย อันนี้เข้าบ่อยนะคะ เข้าโต๊ะทุกงวดลองจับดูค่ะ ทุกคนลองจับดูนะคะ ชุด4ตัวพวกนี้นะคะ เผื่อมีบุญมีวาสนาเนาะเผื่อ FC กำลัง เฮงนะคะ <laughs> ลองจับดูนะคะ สักชุด2ชุดนะคะ หรือเอาไปเทียบกันกับชุดของเขาก็ได้นะคะ ว่ามันมีตัวไหนในนี้บ้างนะคะ ชุดไหนน่าลุ้นนะคะเราก็หาชุดที่มันติดกับเลขพวกนี้นะคะ มีโอกาสได้ตรงได้โต๊ดกันไปนะคะ ถ้าใครทำเป็นนี่ แต่ว่ามันจับตรงไม่ได้หรอกค่ะ จับตรงไม่ได้เพราะตำแหน่งมันสลับกันนะคะโอ้เสียดายมากๆเลยนะคะ033งวดก่อนนะคะ033งวดก่อนนี่เป็นที่น่าเสียดายแต่ว่าบนนะคะ ตอนนี้จับตามองดูบนเลยนะคะ จับตามองดูบนเพราะว่า นี่นะคะ เราจะเอามาจับชุดเต็มอย่างเงี้ยนะคะ ชุดเต็มขออนุญาตนะคะ ทุกคนจะลายตาหน่อยนะคะแอดได้เขียนเก่าไหมเนี่ย ต้องเขียนเก่าไว้ก่อนนะคะ FC จะได้แบบว่า เก่าเนาะ033นะคะ03320นะคะ เราจะใช้นะคะเราจะใช้ นะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้ง6ตัวนะคะ เราจะใช้666เลยนะคะ อันนี้จับดูค่ะทุกคน อันนี้จับดูนะคะ เราจับไว้ดูกันก่อนนะคะ ไม่ใช่ให้ FC ไปหมดนะคะ ไม่ไหวค่ะ ช่วงนี้ยังไปไม่ไหวนะคะ ทุกคนขนาด2ตัวยังแทบลากเลือดเลยนะคะ เอาดูเป็นแนวทางกันไปบางท่านก็แคปไว้ดูนะคะว่า โอ้ของแอดสิเขาบ่เนาะวาสนาเสียดายมากๆเลยนะคะ โอ้ยถ้าว่าเป็นศูนย์หลักร้อยนี่มึงเอ้ยตัวเน้นนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ เสียดายมากๆค่ะ บุญวาสนาเราไม่มีเลยเนาะ789นะคะ ไปไม่ถึงศูนย์ค่ะ หลักร้อยแอดไปไม่ถึงศูนย์นะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเน้นก็เน้นให้733 833นะคะ เสียดายมากๆนะคะนี่มีทุก33นะคะแอดไม่มีศูนย์เลยนะคะ ในสูตรของแอดนะคะ ซึ่งไม่ได้โต๊ดเลยนะคะงวดนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะ หลุดแต่ว่าได้2ตัวบนกันนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเน้นเลยเนาะนี่อันนี้เราก็เน้นให้นะคะแต่งวดนี้นะคะแอดเน้นไปเน้นมายังไงไม่รู้ลายตาเลยนะคะเอา FC ก็ว่ากันไปเนาะ เน้นไปเน้นมา เน้นไปเน้นมาลายตาค่ะทุกคน โอ้ยน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ งวดก่อนนี่ เนี่ยตัวเน้นนะคะแอดก็จะมีเน้นชุด 3 ตัวแบบชุดเล็กให้ด้วยนะคะ เราจะตัดให้ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ ทำทั้งชุดเล็กชุดใหญ่เนาะบางท่านบอกโอ้คือหลายเขียวประสันอันนี้คือชุดเล็กนะคะ ชุดเล็กที่เราตัดให้อันนี้แอดก็คัดสุดความสามารถแล้วนะคะ อันนี้สุดความสามารถทำได้แค่นี้นะคะ ทุกคน3ตัวนะคะ แบบน้อยสุดแล้วนะคะ ตัดออกจากนั่นแหละค่ะ ตัดออกจากชุดใหญ่นะคะ ตัดออกจากชุดใหญ่ 200 กว่าตัวนะคะ อันนี้เราก็มาเน้นโอ้เสียดายถ้าหลักร้อยเรามีศูนย์นะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ตัวเบิงที่ละเอียด <laughs> มีแต่ห่วงตายโอดโอยไปค่ะ แต่ว่า2ตัวบนนะคะ มันชอบออกแถวๆเนี้ยค่ะ ไม่ออกตัดหน้าก็ออกตัดหลัง ไม่ออกคู่หน้าก็ออกคู่หลังแปลกๆนะคะ เอาลองจับตาชุดเนี้ยค่ะ ชุด2ตัวบนนะไอ้ชุด3ตัวบนสูตรชุดตัดให้เนี่ยค่ะ แอดเห็นมันเข้าตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางทีก็ไปนี่บ้างนะคะ แต่ว่านะคะ เอามาดูกันก่อนเนาะงวดนี้นะคะ เราให้ตัวไหนนะคะ อุ้ยแอด อุ้ยขออภัยด้วยแอดก็คัดไปคัดมาของตัวเองนะคะ ลืมว่ายังไม่ได้อัดคลิปนะคะ ติ๊กไปติ๊กมาซะสมุดเละเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ติ๊กซะสมุดเละนี่นะคะ ใครที่อยากจับ4ตัวแต่ว่ายังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นแนวทางนะคะ ยังไม่เห็นแนวทางเลยนะคะเอาหาบ่พอแอดในชุดสรุปว่าซานไม่เป็นไรนะคะเผื่อ FC ผ่านเข้ามาใหม่นะคะ ได้เห็นนะคะ เพราะบางทีไปรวมในชุดสรุปนะคะ มันมีหลายสูตรเนาะหาไม่เจอนะคะ บางท่านก็ผ่านไปผ่านมาไม่รู้นะคะ เอาเอิญแขกก็เรียกแขกค่ะ เรียกมาด่าหัวเอา200กว่าหางก็ยังกล้าลงให้ดูค่ะ อันนี้คือเราให้ดูนะคะ ถ้ามีตัวชอบก็ให้คัดเอานะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ดูได้ค่ะ ทุกคนดูได้เหมือนแอดนี่แอดก็ดูเอาดูนะคะ แล้วก็เลือกตัวที่เราชอบเอานะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ไปเนาะมาดูนะคะ ปักหลักนะคะ จับ4ตัวนะคะ ใช้สูตร 666ทำไมถึงเรียกว่า 666 ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 นี่เราใช้ 6 ตัวหมดเลยนะคะ หลักพันนะคะ หลักร้อยนะคะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ หลัก 10 บนนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ หลักหน่วยบน 8 9 0 1 2 นะคะ FC ลองจับดูนะคะ บางท่านอาจจะชอบชุดนี้ก็ได้ 6 8 4 0 อย่างเงี้ยเราก็จับไปเอาไปจับ4ไปใส่ 4 ตัวก่อนนะ หรือจะเป็น 3 7 3 2 อย่างเงี้ยบอกค่ะ 3 2 อาจจะมาแล้วก็ได้นะคะ หรือจะเป็น เอาตัวใดดีนะเลขรถบ่วะเลขบ้านบ่เอาเลขบ้านก็จะเป็น 3973 นะคะว้าย เตะเขาโกเจ้าของนี่แหละค่ะก็เลือกไปนะคะแล้วก็ไปเทียบกับชุดนะคะ ไปเทียบกับชุดนะคะ ชุด 3 ตัว 4 ตัวนะคะ ไปเทียบดูกับชุดนะคะ ทุกคนเผื่อมีชุดไหนที่มันตรงกับเลขพวกนี้นะคะ เลขที่ไม่แตกต่างกันมากนะคะเผื่ออาจได้ตรงได้ตัวเองก็ว่าไปเด้ไม่แน่เผื่อฟุกนะคะ ไปจับสุดอันเล่าเนาะ ที่เขาให้เขาทำเป็นชุดไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็เอาเลือกเอาตัวเลขของแอดเนี่ยแหละค่ะไปเลือกเอานะคะนี่นะคะ เราจะใช้นะคะหลักร้อยหมดทุกตัวนะคะ หลักสิบหมดทุกตัวหลักหน่วยบนหมดทุกตัวนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเข้าตรงหรือโต๊ดหรือจะหลุดอีกนะคะ เพราะว่าเราลองของนะคะ หลักร้อยสูตรใหม่ค่ะ หลักร้อยสูตรใหม่นะคะ หลักร้อยสูตรใหม่ของเรานะคะ พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ ได้ตัวนี้มาแล้วปุ๊บนี่นะคะ หลักร้อยสูตรใหม่ของเราเนาะ FC ก็เห็นแล้วเนาะนี่นะคะ หลักร้อยสูตรใหม่ของเราเราเน้นให้ที่ 90 นะคะ เพราะว่าสูตรมันให้ไปที่ 90 นะคะ แต่ว่าเด่น 7890 นะคะ ทุกคนสามารถเลือกเอาได้เลยนะคะ ก็ขอให้มาใน 4 ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นตัวเน้นนะคะ แต่ว่าเน้นสุดๆเลยนะคะ น่าจะเป็น 90 นะคะ เป็น 90 นะคะ ตามสูตรที่ให้นะคะ พอได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ เราก็มี 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนก็จะดูไหมอ่ะอันนี้ 2 ตัวบนนะคะ ให้ดูแป๊บๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพราะว่าเราลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เราก็นี่นะคะ อันนี้ให้ดูชุดตัดก่อนนะคะ ให้ดูชุดตัดชุดเล็กก่อนนะคะ นี่คือ 3 ตัวบนเราจะใช้แค่หลักร้อยตัวเน้นนะคะ แล้วก็ตัดจาก 2 ตัวนะคะ ตัดจาก 2 ตัวบนที่เน้นแล้วเอามาจับกันก็จะได้ตามนี้นะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็น 3 ตัวบนนะคะอันนี้คือเน้นให้สุดๆ คัดให้สุดๆแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปชุดใหญ่นะคะ เดี๋ยว FC เห็นชุดใหญ่ก่อน FC ตกใจนะคะ อันนี้เราจะไปชุดใหญ่กันเลยนะคะ ชุดใหญ่กันก็คือ 3 ตัวบนนะคะ ไม่สนดับไม่ตัดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ใช้ชุดเต็มนะคะ ขออภัยมากๆเลยนะคะ ทุกคนแอดทำเละหมดแล้วนะคะ เขียนไปเขียนมาติ๊กไปติ๊กมานะคะ แบบว่า ลืมไปนะคะว่ายังไม่อัดคลิปนะคะกะจะดูตัวเน้นกะจะหาตัวตัดของตัวเองนะคะแคปเลยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยนะคะ 5 6 7 8 9 0 เราจะใช้หลักร้อยตัวเน้นก่อนนะคะ แล้วก็เป็นตัวเด่นนะคะ ก็คือ 90 นะคะ 90 สูตรมันให้เน้นใช่ไหมคะ แล้วก็จะใช้เป็น 7 เป็น 8 ไล่กันลงมาเลยนะคะ เราใช้ตัวเน้นก่อนแล้วก็มาเป็นตัวเด่นนะคะ เอาตามนี้เลยนะคะ มันก็จะเยอะนะคะ อันนี้แอดอะไรยังไงนะคะ แอดเอาสูตรหลานตัดค่ะ สูตรหลานก็คือ 5926 นะคะ อันไหนที่มันมี 5926 นะคะ แอดก็กากบาทถูกไว้นะคะ อันไหนที่มันชน 5926 นะคะ แล้วบนนะคะ บนแอดกับบนหลานนะคะ มันชนกันที่ 92 ใช่ไหมคะ แอดก็จะเน้นไปที่ 92 เลยนะคะ เน้นไปที่ 92 นะคะ เน้นไปที่ 92 เสร็จปุ๊บนะคะ เน้นไปที่ 92 เสร็จปุ๊บ แล้วแอดก็เลยเอาสูตรลองนะคะ ทดลองงวดแรก เอาสูตรเลขติดบนล่างของนางนะคะ เลขติดบนล่างมันมีอะไรแอดก็จำไม่ได้นะคะ 7814 หรือเปล่านะคะ เลขติดบนล่างเดี๋ยวดูก่อนนะคะ แอดก็เอาเลขติดบนล่างนางมาคัดอีกทีนะคะ เป็นอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็นี่วงกลมไปวงกลม อันนี้ลองทำดูค่ะ ลองทำดูนะคะ FC อย่าเพิ่งตกใจอ้อนี่ 7814 เอามาคัดอีกรอบนะคะ รอบแรกเราจะใช้อันนี้ก่อนนะคะ รอบแรกเราใช้ 5962 ก่อนนะคะ แอดใช้ 5962 ตัดก่อนนะคะ รอบแรก 5962 มีตัวไหนบ้าง ติ๊กไว้ก่อนนะคะ 95962 เนาะ รอบที่ 2 มานะคะแอดจะเอาเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานชนกันก็คือ 92 นะคะ เด่นบนแอดกับเด่นบนหลานงวดนี้ชนกันที่ 92 ค่ะนี่นะคะ เราจะใช้ตัวชนนี่นะคะ 92 นะคะ เราจะใช้ตัวนี้92 เราก็เน้นไปรอบ 2 นะคะ แล้วต่อมาเราก็จะเอาอันนั้นละค่ะมาตัดค่ะ ตัดไปตัดมามุนอุยปุยเลยจ้ะ <laughs> ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ เพราะว่าหลักร้อยงวดก่อนก็หลุด เอาลองดูค่ะ ลองทำดูค่ะทุกคน ลุ้นทงลุ้นทิปกันไปนะคะแอดก็ไม่ได้ไปหมดนะคะ เลือกตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่ชอบเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ไหวค่ะ ช่วงนี้จับไม่ได้นะคะ ขอแค่ 2 ตัวเข้าก่อนนะคะ ก็ไปเน้นที่ 2 ตัวก่อนนะคะ แต่ว่า 3 ตัวถ้าชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นก่อนเนาะ ชุดเน้นชุดเด่นนะคะ 907 นะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวเลยนะคะ ใช้หลักร้อย 6 ตัวนะคะ ดูเป็นแนวทางค่ะ ดูเป็นแนวทางค่ะทุกคน เผื่อมันมีตัวที่ชอบนะคะ หลังจากที่มันเข้าโต๊ดมาตลอดเสียดายงวดก่อนนะคะ ถ้ามีศูนย์นี่ได้ตรงๆเลยนะคะ บทจะได้ตรงๆนะคะ หลักร้อยดันหลุดโอ้เสียดายค่ะ โอ้ถ้าได้033 ตรงๆนะคะ ได้เฮกันยกช่องเลยนะคะ ตัวเน้นนะคะทุกคน ถ้าตัด 95 นะคะ ถ้าตัด 9526 นะคะ มันจะได้ 24 หางนะคะ แต่ถ้าเอา 92 นะคะ เอา 92 มาเน้นอีกทีมันจะเหลือ 16 หางนะคะ แต่ถ้าเอา 78 นะคะ 7814 ของนางมาตัดอีกทีมันจะเหลือ 6 หางนะคะ แอดจะไม่ตัดแต้มนะคะ แอดเป็นคนที่ไม่ชอบตัดแต้มนะคะ เพราะว่าแอดตายแต้มตลอดนะคะ ตายแต้มมาตายขั้นตอนสุดท้ายตลอดนะคะ แอดเลยไม่ชอบตัดแต้มค่ะทุกคน อันนี้ก็คัดไปคัดมาแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะเอาลองดูค่ะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้วงกลมไว้ให้นะคะ นี่มันจะแบบหกคู่หกคู่ตลอดเลยเนาะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ลองทำดูนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อ อันนี้เป็นล็อก 3 ตัวนะคะ ล็อก 3 ตัว เสียดายงวดก่อนนี่ก็โอ้033 อยู่ใส่เราข่อยเห็นแวบๆอยู่033 มางวดนี้ <laughs> มาให้เจ็บใจมาให้แค้นใจนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ แคปเลยค่ะ เราใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวนะคะ เราไม่สนดับใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไม่ตัดดับใด ๆ ทั้งทุกสูตรเลยนะคะ ทั้ง 2 ตัว ทั้ง 3 ตัว ทั้ง 2 ตัวหลักร้อย ทั้งอะไรเราไม่ตัดนะคะ อันนี้คือชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแล้วให้เนาะอ่ะปิดท้ายด้วยชุดสรุปนะคะ ชุดตัด 2 ตัวบนให้นะคะอ่ะให้ดูชุดใหญ่แล้วก็ให้ดูชุดเล็กปลอบใจ อันนี้คือน้อยสุดแล้ว <laughs> ทำได้น้อยสุดแล้วได้แค่นี้ละค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องสวัสดีค่ะ